บ่าวที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับในทางลาวพัฒนานะครับประจำวันพุธที่ สามสิบเอ็ดนะครับธันวาคมหกแปดทางช่องบ่าวทีพารวยมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นบ่าวทีขอสวัสดีนะพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ค่ะประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะอ่ะตามมาต่อสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำ วันพุธที่ สามสิบเอ็ด แล้วในมาชิกนะครับเป็นวันส่งท้ายเดือนนะครับสำหรับเดือนธันวาคมแล้วก็เป็นวันส่งท้ายปีนะครับสำหรับปีหกแปดนะครับสำหรับแนวทางผมก็คัดเน้นเหมือนเดิมคัดเน้นคือเก่าเนี่ยมาชิกนะครับผมเนาะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ค่ะประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะตามมาต่อสำหรับแนวทางลาวพัฒนาผมสำหรับรอบนี้ก็ คัดเน้นคือเก่านั่นแหละในมาชิกสำหรับแนวทางเนาะนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะกดการแจ้งเตือนด้วยเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบ่าวทีทุกๆแนวทางถือว่าคัดเน้นหมดนะครับผมและก็ในวันพุธที่ สามสิบเอ็ด นี้ผมก็จะมีแนวทางธูปมงคลกุมารไข่จุดเสริมอีกคือเก่านะครับจันทร์พุธศุกร์นะครับดูดิว่าตาไข่จะมีพลังไหมสำหรับ วันพุธที่สามสิบเอ็ดเนาะนะครับก็เป็น วันสุดท้ายของปีด้วยนะครับตาไข่จะมีพลังหรือเปล่าจะหนุนโชคหนุนดวง หรือเปล่านะครับสำหรับแนวทางธูปมงคลถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมไปขอพรตาไข่เพื่อตาไข่หนุนโชคหนุนดวงในมาชิกนะครับแล้วก็ผมก็จะมีไลฟ์นะครับ สายด่วนนั่นแหละนะครับ สิบแปดนาฬิกานะครับคือเก่านั่นแหละเห็นมาชิกถ้าเกิดชื่นชอบก็มาพูดคุยกันหน้าไลฟ์เนาะ สิบแปดนาฬิกานะครับผมสำหรับไลฟ์สายด่วนลาวพัฒนานะครับก็จะมาเน้นด้วยนะครับสำหรับเด่นตัวเดียวนะครับผมแล้วก็รัฐบาลไทยด้วยนะครับผมเนาะอ่ะนะครับเดี๋ยวมาสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับในรอบที่ผ่านมาไปสู่เป็นทางนะแนวทางมีเข้ามีหลุดในมาชิกขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากมาชิกด้วยนะนะครับผม ไม่ชัดเจนอย่างไรไม่เข้าใจอย่างไรก็อธิบาย คอมเมนต์ใต้คลิปไว้นะครับผมขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยเนาะนะครับ บี ที แปดสองเจ็ดนะนะครับบ้านเขียวผมนะครับรัฐบาลไทยผมสรุปโค้งสุดท้ายนะสำหรับทางรัฐบาลไทยนะครับในรอบวันที่สองมกราเนาะนะครับคัดเน้นคือเก่าอ่ะนะครับมาสรุปผลกันก่อนนะในรอบที่ผ่านมา อ่าวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยมาชิกนะครับพระเอกพระรองผม นะครับผมหนึ่งกับหก หกกับหนึ่งนะสำหรับในตัวเด่นนะนะวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนั่นแหละสำหรับสายออกกำลังกายนะครับก็คัดแล้วนะครับผมสรุปผลก่อนนะนะครับว่าตัวไหนมาไม่มาเนาะนะครับผม สรุปผลเด้อนะครับผม นะครับสรุปผลนะนะครับ สี่สี่ศูนย์สามหกเก้านะครับ ศูนย์สามมาอีกนะครับศูนย์สามสามศูนย์เนี่ยนะครับรอบก่อนก็มาเนาะนะครับ สี่สี่ศูนย์สามหกเก้าเด้อนะครับผม เปลี่ยนปากกาก่อน สี่สี่เนาะ อ่าศูนย์ สามนะครับแล้วก็ หกเก้านะครับผมผมเด่นหนึ่งกับหก หกกับหนึ่งนะครับหนึ่งไม่ลงนะครับขออภัยที่มาเช็คไปด้วยกันแล้วกันสลับเด่นหนึ่งเนาะนะพระเอกไม่ลงมาพระรองนะนะมาในตัวเด่น นะครับผมนะครับ สี่สี่ศูนย์สามหกเก้านะครับผมหกศูนย์หกสองหกสาม ไปไม่ถึงหกเก้านะครับสำหรับในชุดจับคู่นะวิธีปลอดภัยขึ้นในตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายมาในมาในพระเอกพระรองมาในพระรองนะมาชินะครับศูนย์สามไม่มีนะครับเบิ้ลไม่ลงนะครับแต่ว่าไปเบิ้ลหน้าในมาชิกนะเบิ้ลหน้าในชุด หกตัวเนาะนะครับของผมหนึ่งหนึ่งกับหกหกอันนี้สี่สี่ศูนย์สามหกเก้านะครับผมกำลังวันยังไม่ลงลงหนึ่งตัวมีตัวไหนลงนะครับ ในรอบวันจันทร์นะครับมีสามลงนะ นะครับสามลงเก้าลงแต่เข้ามาหกเก้าอันนี้เจ็ดเก้านะครับอ่ะนะครับสำหรับเด่นกลางวันมาสองตัวเนาะนะครับ แต่จับคู่ไหมครับอ่ะมาดูสายด่วนในมาชิกสำหรับสายด่วนผมในรอบที่ผ่านมาเนาะ อ่ะนะครับมาดูสายด่วนในรอบที่ผ่านมาในมาชิกนะครับผมนี่คือสาย ด่วนผมนะนะครับอ่าสิบแปดนาฬิกานั่นแหละผมไลฟ์นะครับในรอบที่ผ่านมานะครับอ่า ไลฟ์หกโมงครึ่งแล้วนะมาชิกอ่ะนะครับหนึ่งสี่สองไอซีหนึ่งสองกับเก้าหกห้าเนี่ยมาชิกนะครับเนาะนะครับสำหรับทางสายด่วนนี่ผมจะอธิบายอย่างนี้เนาะนะเหมาะที่สุดสำหรับสายนักบินตัดจับคู่ในสองที่นั่งสายนั่งมีโอกาสในรอบที่ผ่านมามาพระรองนะครับพระเอกไม่ลงนะครับแต่มาชุดล่างนะครับผมอ่า เก้าหกห้านะครับผมเนาะแต่เข้ามาสามหกเก้าในมาชิกก็จะมาชุดนี้นะนะครับสำหรับในทางสายด่วนเนาะนะครับอ่านะคอยตามสายด่วนผมแค่ตัดเนี่ยนะครับสองที่นั่งก็จะมาคู่นี้นะครับเออนะครับผมเนาะก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับในทางสายด่วนนะนะครับ เออก็มีที่มาชิกผู้โชคดีนั่นแหละนะครับอ่าหกเก้าเก้าหกเนาะนะครับผมอ่ะนะครับก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับรอบที่ผ่านมาหกลงนะมาชิกนำแต่เข้ามาหกเก้านะเข้าที่สายด่วนนะนะครับถ้าตัดคู่นั่นแหละแต่ว่าในทางสูตรเนี่ยไปไม่ถึงนะครับผมก็ดีใจกับมาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับในรอบที่ผ่านมานะครับสำหรับทางสายด่วนก็ สิบแปดนาฬิกานะครับไลฟ์พูดคุยกับสมาชิกคือเก่านะครับสำหรับสายด่วนลาวพัฒนาถ้าเกิดที่ชอบก็มาพูดคุยกันเนาะอ่ะสำหรับรอบนี้ตามกันต่อเนี่ยมาชิกสำหรับลาวพัฒนานะนะครับอ่ามาดูกันว่า จะส่งท้ายปียังสวยงามไหมสำหรับลาวพัฒนาประจำวันพุธที่สามสิบเอ็ดเนาะนะครับสำหรับแนวทางผมก็คัดแล้วเด้อนะครับผมอ่ะตามกันต่อนะครับผม คัดเน้นคือเก่านั่นแหละนะครับผมเนาะนะครับ เลขธูปกุมารไข่ก็จุดเหมือนเดิมนะโดยที่จะส่งท้ายปีอย่างสวยงามไหมสำหรับแนวทางเลขธูปมงคลกุมารไข่เนาะนะครับ อ่ะลาวพัฒนาเนาะ ลาว วันที่สามสิบเอ็ดเนาะ ทับ สิบสองทับหกแปดนะนะครับอ่ะนะครับยังไงขอให้สูตรเดินดีนะครับอ่ะนะครับ ขอให้มาสองที่นั่งสายไม่นั่งเด้อนะครับส่งท้ายปีด้วยนะครับผมเอานะครับ อ่านะครับมาดูในตัวเด่นนะนะครับมาดูในตัวเด่นนะครับผมสำหรับสายออกกำลังกายนะครับสายวิ่งสายรูดนั่นแหละนะครับผมผมเด่นนี่นะสำหรับรอบนี้สองกับศูนย์นานนะครับสองกับศูนย์ ศูนย์กับสองนะตรงใจไหมตรงใจแคปเลยนะครับสำหรับในตัวเด่นนะอ่านะครับสำหรับเด่นตัวเดียวนะครับเดี๋ยวมาเน้นหน้าไลฟ์คือเก่านั่นแหละนะครับผมนะครับชอบเน้นก็มาเน้นหน้าไลฟ์นั่นแหละนะครับผมถ้าเกิดฉันชอบเนาะนะครับก็ตามด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวบางทีเข้ามาเป็นคู่นะต้องระวังด้วยนะครับผมในรอบที่ผ่านมาศูนย์สามอ่าในรอบนี้ศูนย์สองมาไหมอ่านะครับสองตัวเด่นเด่นสองตัวเนาะเบิ้ลลงอยู่นะสมาชิกในรอบที่ผ่านมาแต่ไปสี่สี่นะนะครับสี่สี่เนี่ยชุดหกตัวนู่นนะครับ <laughs> เออนะครับสี่ตัวไม่ลงอ่ะนะครับสองตัวเด่นเด่นสองตัวมีสามชุดเหมือนเดิมนะครับสองหนึ่งนะสองสามนั่นเด่นสอง สองสี่นะนะครับเด่นสองและเด่นศูนย์นะศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะเบิ้ลนะสองสอง ศูนย์ศูนย์สลับแนวทางเบิ้ลนะครับอ่ายังไว้ใจไม่ได้เนาะนะครับแต่มาอยู่นะแต่เบิ้ลหกตัวนะครับสำหรับรอบที่ผ่านมารอบก่อนก็มาศูนย์ศูนย์เออระวังเบิ้ลไว้หน่อยเนาะสิ้นปีนะสมาชิกนะครับผมเนาะอ่ะมาดูในตัวเน้นนะครับสำหรับในชุดจับคู่เด่นเนาะนะครับอ่าเด่นสอง สองหนึ่ง สองสาม สองสี่นะครับผมเน้นสองสี่สี่สองนะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยบางทีต้องระวังในตัวรองด้วยและเด่นศูนย์นะศูนย์ห้า ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดผมเน้นศูนย์หก หกศูนย์อ่ะช่วงนี้ระวังเก้าหน่อยเนาะเผื่อกระดกหัวเบิ้ลก็สองสองศูนย์ศูนย์สำหรับในทางเบิ้ลนะครับผมเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยคัดแล้วนะครับสำหรับสูตรนี้อ่ะแคปเลยนะครับสำหรับชุดจับคู่เด่นสองตัวแล้วก็ตามด้วยสามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับผมวิธีปลอดภัยขึ้นในตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายเนาะสามตัวเด่นเด่นสามตัวเนาะนะครับอ่าสามชุดคือเก่าสาม สอง สี่นะแล้วก็ห้า ศูนย์ หกนะแล้วก็หก ศูนย์ เจ็ดนะสำหรับชุดสามที่นั่งก็สามชุดอีกเหมือนเดิมนะครับผมอ่าเขียนปากกาสีแดงก่อนขอให้สูตรเดินดีนะครับสำหรับรอบนี้นะนะครับอันนี้จะไปเขียนเด่นกำลังวันนะนะครับอ่าเด่นกำลังวันก็ทำงานอยู่ในสมาชิกยังไม่ลงลงหนึ่งตัวในรอบที่ผ่านมามาทั้งสามมาทั้งเก้านะแต่จับคู่ไม่เข้าเนาะนะครับผมจะไปเขียนเวลาผมไลฟ์สายด่วน สิบแปดนาฬิกานะผมอ่ะเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับในทางลาวพัฒนาผมประจำวันพุธที่นะครับสามสิบเอ็ดนะครับผมธันวาคมหกแปดเนาะนะครับสองศูนย์ศูนย์สองเนาะนะครับวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายบางทีเข้ามาเป็นคู่สลับเด่นตัวเดียวเดี๋ยวผมมาเน้นหน้าไลฟ์เนาะนะครับผมสิบแปดนาฬิกาสองหนึ่ง สองสาม สองสี่นะครับแล้วก็ศูนย์ห้า ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดผมเน้นสองสี่กับศูนย์หกเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยนะนะครับบางทีต้องระวังในตัวรองด้วยนะครับคัดแล้วทุกๆตัวเลขเนาะนะครับช่วงนี้ระวังกระดกหัวเนาะศูนย์หก ศูนย์เก้า สองสอง กับ ศูนย์ศูนย์ สำหรับแนวทางเบิ้ลยังไว้ใจไม่ได้นะครับสำหรับแนวทางเบิ้ลอ่ะแคปเลยนะสามชุดจับคู่เด่นสองตัวและสามตัวเด่นก็มี สามสองสี่ ห้าศูนย์หก แล้วก็หกศูนย์เจ็ดนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางลาวพัฒนาประจำวันพุธที่สามสิบเอ็ดยังไงขอเป็นวันดีๆขอให้สูตรเดินดีขอมาสองที่นั่งสามที่นั่งสำหรับรอบนี้ก็คัดเน้นคือเก่านะครับผมเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไว้ด้วยกันละกันไปสู่เป็นห้างในสมาชิกนะถือว่าคาดแล้วนะครับอันนี้จะไว้เขียนเด่นกลางวันเนาะนะสิบแปดนาฬิกามาพูดคุยกันหน้าไลฟ์เลขธูปกุมารไข่ก็จุดคือเก่านะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมมาขอพรตะไคร่เพื่อตะไคร่หนุนโชคหนุนดวงรัฐบาลไทยนะครับสรุปโค้งสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็สายด่วนรัฐบาลไทยก็เวลาผมไลฟ์ สายด่วนนะครับพัฒนานะครับสิบแปดนาฬิกาเนาะนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยหน้าไลฟ์นะครับถ้าเกิดสมาชิกจะทักบ้านเขียวก็นะ บี ที แปดสองเจ็ดหรือว่าเวลาผมไลฟ์สายด่วนก็ได้คือกันนะครับผมอ่ะโชคดีเป็นของทุกคนนะครับอ่า ขอเป็นวันดีๆขอให้แนวทางเดินดีสองที่นั่งสายนั่งเลนสำหรับในรอบนี้และขอส่งท้ายอย่างสวยงามนะสิบแปดนาฬิกามาพูดคุยกันหน้าไลฟ์นะไว้เจอกับผมคลิปต่อไปนะขอให้มีความสุขกันเยอะๆนะครับสำหรับปีใหม่นะครับปีหกเก้าที่จะมาถึงแล้วก็ขอให้ส่งท้ายปีอ่าหกแปดนะครับวันที่สามสิบเอ็ดขอให้มีความสุขสดชื่นกันทุกๆคนโชคดีนะครับเป็นของทุกคนไว้เจอกับผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ